สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมจิแทรคเตอร์ค่ะ คลิปนี้นะคะจิ๊กจะพาพี่ๆมาชมรถ ISEKI นะคะ Land Hope หนึ่งสามเจ็ด ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ ก็คันนี้นะคะจะเป็น ISEKI คันเล็ก ตัวขนาดความกว้างของรถนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร สามารถเข้าร่องที่มีขนาดเล็กๆได้นะคะ ตัวโรตารี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร คันนี้ค่ะจะเป็น สอง เพลาขับเคลื่อน สี่ ล้อเช่นเดิมนะคะ ร้านเราจะเน้นรถ สอง เพลาเป็นส่วนใหญ่ นานๆทีจะมีเป็นเพลาเดียวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสีเดิมจากทางญี่ปุ่นเลย เป็น ISEKI Land Hope หนึ่งสามเจ็ด สิบสาม แรงม้านะคะ ไฟยังสวยสีเดิมจากญี่ปุ่น ทุกๆอย่างอุปกรณ์ทุกๆอย่างในรถคันนี้ใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือสีสวยมาก เป็นสีเดิมๆจากทางญี่ปุ่นเลย ชั่วโมงการวิ่งน้อยนะคะ คันนี้อยู่ที่ แปดร้อยแปด ชั่วโมงเท่านั้น อ่าทุกทุกอย่างก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไฟ แล้วก็ แรงดันอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพใช้งานได้ดีเลยนะคะ ก็สภาพกริบๆเลย อ่า คันนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อยแปด ชั่วโมงนะคะ หน้าปัดยังสวย ใสนะคะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนเบาะใหม่ให้ก็จะเป็น เอ่อ เบาะที่ทำในไทยนะคะ ก็จะ เอ่อ ทุกๆอย่างก็สวยงาม ล้อยังใช้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ อ่า เรามาดูโรตารี่กันค่ะ ก็โรตารี่นะคะ นี่จะอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร แล้วก็ใบมีดนะคะ ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลย ยังมีความหนาอยู่ ตัวเดิมจากทางญี่ปุ่นเหล็กเขาจะหนาแข็งแรงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดินวนดูรอบคันให้พี่ๆได้ชม ให้เห็นรายละเอียดชัดๆนะคะ อ่า เครื่องสตาร์ทติดง่ายค่ะ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะคะ พวกซีลหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ จะต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า ISEKI เนี่ยเราจะมีร้านซีลร้านอะไหล่ต่างๆ ที่สามารถแนะนำให้ลูกค้าได้นะคะ อ่า แรงดันน้ำดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไอกัน เครื่องนี้ก่อนรีวิวเรามีการวิ่งเครื่องมาแล้วสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนถ่าย อ่าไอเครื่องปกติเหมือนเดิม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ทดลองใช้ พี ที โอ ให้ดูนะคะว่าทุกๆอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นพวงมาลัยธรรมดา แต่ว่าน้องคันเล็กใช้งานง่ายเลี้ยวง่ายเลี้ยวสะดวกค่ะอ่า เสียงเครื่องดีมากๆเลยนะคะแน่นๆเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดู พี ที โอ กันค่ะแล้วก็ตัว ปั่นพรวนดินนะคะ พี ที โอ เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์สอง เบอร์สามค่ะอันนี้แรงสุด อ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ แขนยกใช้งานได้ตามปกติเลย ค่ะ อ่า ก็รีวิว โดยรวมนะคะสำหรับรถคันนี้ ISEKI Land Hope หนึ่งสามเจ็ดนะคะสิบสามแรงม้าสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะแต่ทุกอย่างใช้งานได้ดีตามปกติสีเดิมจากญี่ปุ่นแล้วก็เราคัดไมล์คัดชั่วโมงคัด เกรดมาให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ค่ะสิบสามแรงสามารถเข้าร่องเล็กๆได้ก็พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หก ห้า หก ห้า สี่ ค่ะโกดังเราอยู่ที่คูบอนรามอินทรานะคะกมแปด หรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกสามารถเอ่อ add ไลน์มาคุยกันได้ก่อนนะคะที่ แอท เมจิ เทรดดิ้ง ค่ะยังไงวันนี้ฝากน้อง ISEKI Land Hope หนึ่งสามเจ็ดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ